กอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการท่านดรนิยมสมบัติขอเสียงปรบมือให้กับวงดุริยางค์ของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านระเริงตัวแทนถือป้ายเด็กชายวันชนะฉายมณี และเด็กหญิงกิติกาครึ้มกลางตัวแทนถือธงนายธนวัฒน์แฝงด่านกลาง ผู้อัญเชิญพานพุ่มนางสาวจิดาภาตาทองและนางสาวจันทิมาศรีหนู ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นายประวิทย์ทั่งสุวรรณนางสาววิรดาจันตเภา ผู้อันผู้เชิญตราสัญลักษณ์โรงเรียนนายอธิคมสุภเดชนายมนัสชัยชัยมีเขียวนายสิทธิโชคผมหอมและนายสรัญวัฒน์วิทวัฒน์วาทิน ตามมาด้วยเทพธิดาอุปกรณ์กีฬานางสาวสตางค์ขอเหนี่ยวกลางเด็กหญิงธีรตาภูเขียว นางสาวปาลิตาและนางสาววิภา
ก็เป็นขบวนนักกีฬาจากระเริงครับ มาเป็นขบวนแรกนะครับในฐานะเจ้าภาพ อันนี้มีนักมวยด้วยนะครับนี่
มีนักมวยด้วยนะคะ เด็กชายพานุนะคะ
ไม่ไม่ยืมนวมท่านรอง
และตามมาด้วยขบวนนะคะนักกีฬานะคะต่อต้านยาเสพติดนะคะ
ท่านประธานสภาเว้ย
ให้เดินในลู่นะครับ เดินในลู่นะครับแต่ละโรงเรียนเดินในลู่นะครับมีลู่ให้นะครับลูก ขบวนแรกยาวมากนะครับ จากระเริง เดินในลู่นะครับ ตามมาด้วยขบวนที่สองครับคุณครูอ้อมครับ
ตามมาด้วยขบวนที่สองนะคะจากโรงเรียนบ้านหนองไม้สักนะคะตัวแทนถือป้ายนางสาวพรพรชนกตามยอม ตัวแทนถือธงเด็กชายทิติพัฒน์ตะวงศา และตามมาด้วยดรัมเมเยอร์สุดน่ารักนะคะเด็กหญิงปวีนาคลายมากเด็กหญิงนภัสสุดาพระเพชรเด็กหญิงกมลชนกทรงกลิ่นและเด็กหญิงพรทิพย์แตงสิริ
ประกาศคู่เลยนะบัดนี้ครับ นี่แต่คู่สวยๆ อยากจะประกาศชื่อคุณครูด้วยนะครับหนอเมศักดิ์นี่
คุณครูหนองไม้สักมีแต่สาวๆสวยๆนะคะครูออฟขา
สาวๆสวยๆแต่จำชื่อจริงไม่ได้ครับ
แต่จำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะอยากประกาศให้ครบทุกๆคนเลยนะคะ ตามมาติดๆนะคะด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านไทรงามตัวแทนถือป้ายเด็กหญิงชวิสาจากกลาง ตัวแทนถือธงเด็กหญิงกัญญารัตน์เดชคำภู มาในเสื้อกีฬาสีฟ้าขาวสดใสนะคะสำหรับโรงเรียนบ้านไทรงาม
ท่านโรงเรียนบ้านไทรงามนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการอัฐชีวะศรีโฉมงามนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านคลองกลุ่มตัวแทนถือป้ายเด็กหญิงปณิดาสละชีพตัวแทนถือธงเด็กชายฟาทีธนูสร ภายใต้การอำนวยการนะคะโดยท่านผู้อำนวยการยานกรจำนิน
และขบวนสุดท้าย
โรงเรียนบ้านคลองหินรองตัวแทนถือป้ายเด็กหญิงชรัมพรแก้วจอหอตัวแทนถือธงเด็กชายพานุพงษ์เขื่อนสันเทียและตามมาด้วย leader น้อยสีสันสดใสนะคะ
โอ้สุดยอดครับ
ภายใต้การดูแลนะคะของท่านรักษาการมณี มณีรัตน์นะคะต้องถ้าอ่านชื่อผิดอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะคะอ่าเรียบร้อยนะคะสำหรับ นะคะขบวนแรกนะคะโรงเรียนบ้านระเริงตั้งขบวนเรียบร้อยนะคะ
น้องไม่สักประกาศสอบแกนะพอต้น พอต้น ระเริงสองแถวเลยนะครับ อ่าเนื่องจากขบวนยาวนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับ ทีนี้ โดยเฉพาะ วงดุริยางค์นะครับ ได้รับ การสนับสนุนโดยโรงเรียน
ปักธงชัยชุนหวันวิทยาคาร
จากอำเภอปักธงชัยนะครับเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่
สวยงามนะคะ วงดุริยางค์ผู้ฝึกคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะนายกิตติพันธ์ไหกระโทกอำนวยการโดยท่าน ดรนิยมสมบัติ โรงเรียนแรกนะคะโรงเรียนบ้านระเริงนะคะอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการสมมิตรเครื่องกลาง โรงเรียนบ้านหนองไม้สักอำนวยการโดย ท่านผู้อำนวยการทศพรศรีวิพัฒน์ ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านคลองกลุ่มนะคะอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยผู้อำนวยการยานกรจำนิน